ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาชมมารับฟังเกี่ยวกับการดำเนินการในการป้องกัน และควบคุมโรคติดต่อโควิด-19 กันนะครับ เนื่องจากไวรัสโควิด-19 นะครับได้มีการแพร่ระบาดระลอกใหม่ในพื้นที่ของประเทศไทยหลายจังหวัด ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ประกาศ ยกระดับเข็มโควิด-19 บังคับใช้มาตรการอย่างเคร่งครัด 5 จังหวัด ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด 5 จังหวัดก็จะมีจันทบุรี ชลบุรี ตราด ระยอง และสมุทรสาคร จะเข้าจะออกต้องแสดงเหตุผลมีเอกสารรองรับจากเจ้าหน้าที่อยู่ในลำเนานะครับ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ก็คือสำนักงานเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ เมื่อเดินเข้ามาก็จะมีจุดคัดกรองนะครับ มีเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือนะครับ หลังจากนั้นที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นประชาสัมพันธ์ของเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ เป็นศูนย์ดำรงธรรมของเทศบาลเมืองราชบุรี เพื่อที่จะได้ให้พี่น้องประชาชนนะครับ ได้มาใช้บริการนะครับสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองราชบุรี งานทะเบียนราษฎร์แจ้งเกิดย้ายตาย้ายที่อยู่ที่นี่ได้ครับครับพรกฉุกเฉินนะครับ ตามหลักพจนานุกรมก็หมายถึงบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่พระมหากษัตริย์ทรงตราขึ้นโดยอาศัยอำนาจบริหาร ให้ใช้บังคับนะครับ ดังเช่นพระราชบัญญัติในกรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นรีบด่วนอันไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะครับ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศการทำงานแต่ละกองของสำนักงานเทศบาลเมืองราชบุรี ก็เว้นระยะห่าง 1-2 เมตรนะครับทุกคนก็สวมหน้ากากปากอนามัยนะครับ ครับสำหรับพรกฉุกเฉินนะครับ ประกาศในพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 4 มกราคม 2564 นะครับ ก็จะสรุปให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันคร่าวๆนะครับ ข้อหนึ่งคือห้ามใช้อาคารสถานที่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด โดยให้มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์แทนนะครับ 2 ห้ามจัดกิจกรรมเสี่ยงการแพร่โรค โดยเฉพาะที่มีผู้ร่วมจำนวนมาก 3 ให้ผู้ว่าราชการจังหวัด ในการปิดสถานบริการ และสถานที่เสี่ยงต่อการ แพร่โรค 4. เงื่อนไขการเปิดการดำเนินการในพื้นที่ควบคุมสูงสุด กันตามพื้นที่ 5. ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาให้เหมาะสมกับพื้นที่ 6. ให้หลีกเลี่ยงงดการเดินทางข้ามจังหวัด และจะมีด่านตรวจบุคคลที่เดินทางจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด 7. ขอให้ มีการทำงานที่บ้าน หรือลดจำนวนผู้ปฏิบัติงาน ในสถานที่ทำงาน 8. คณะกรรมการเฉพาะกิจจะเสนอนายกรัฐมนตรีผ่อนคลายได้ตามสถานการณ์นะครับ ครับในวันนี้นะครับก็เลยได้มา ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับภัยใกล้ตัวเรานะครับที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่าได้นะครับ แม้แต่เวลาเราไอหรือจาม ระยะใกล้ชิดกันนะเชื้อโรคก็จะเข้าสู่ร่างกายของตัวเรา คือนั่นก็คือเชื้อโรคโควิดนั่นเองนะครับซึ่งเกิดจากการติดต่อจากการหายใจ พูดคุย กันนะครับผ่านละอองเสมหะเล็กๆนะครับไอหรือจามได้อองขนาดเล็ก ขนาดถึง 7-8 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาพูดคุยกันนะควรที่จะสวมหน้ากากอนามัยลดคนนะครับ แม้แต่ ท่อระบบท่อปรับอากาศมันก็จะมาด้วยนะครับ และในวันนี้นะครับเทศบาลเมืองราชบุรีนำโดยท่าน ภูนาสุภาพเพชรปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่ นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ ซึ่งก็ได้จัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมนะครับขึ้นนะครับ ได้มีมาตรการป้องกันโควิด -19 นะครับ New Normal ชีวิตวิถีใหม่สมดุลชีวิตวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาตินะครับ โดยได้ดำเนินการนะครับ การป้องกันโควิด -19 นั่นก็คือ Distancing นะครับเว้นระยะห่างจากบุคคล 1-2 เมตร Mask wearing สวมหน้ากากอนามัย Hand washing ล้างมือบ่อยๆประมาณ 20 วินาที Testing การวัดอุณหภูมิ อุณหภูมิไม่ควรเกิน 37.5 องศา ที่สำคัญก็คือไทยชนะเช็คอินไทยชนะนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ได้ ประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ให้มา ช่วยกันดูแลแล้วก็ป้องกันโควิด-19 นั่นเองนะครับเพื่อที่จะหามาตรการร่วมกันนั่นเองนะครับ หลังจากรับนโยบายมาจากปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรีก็ได้ประชุม ผู้อำนวยการสถานศึกษารองผู้อำนวยการสถานศึกษา หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองราชบุรีรวมทั้งศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยด้วยนะครับ เพื่อที่จะหามาตรการป้องกันโควิด -19 นะครับในการ ปิดเรียนและก็ส่งเสริมการเรียนทางออนไลน์นั่นเอง พร้อมได้ยกตัวอย่างการเข้าห้องน้ำ อย่างเช่นการเข้าห้องน้ำสาธารณะใช้อย่างไร ลดเสี่ยงโรคโควิด -19 ระบาดใหม่ ก่อนที่จะเข้านะครับก็กดชักโครกทุกครั้งต้องปิดฝา เพื่อการลดฟุ้งกระจายของเชื้อโรค ก่อนหลัง จับจุดสัมผัสร่วมล้างมือด้วยน้ำและสบู่ทุกครั้ง นานอย่างน้อย 20 วินาทีนะครับ New Normal แปลว่าความปกติใหม่ ฐานวิถีชีวิตใหม่ ก็หมายถึงรูปแบบการดำเนินการชีวิตอย่างใหม่ที่แตกต่างจากอดีต เนื่องจาก บางสิ่งบางอย่างมากระทบจาก สถานการณ์โควิด -19 นั่นเอง จนแบบแผนและแนวปฏิบัติที่คนในสังคมคุ้นเคยอย่างเป็นปกติ และเคยคาดหมายล่วงหน้า ได้ต้องมาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตใหม่ ภายใต้ตามหลักฐานใหม่ที่ไม่เคยคุ้นเคยนะครับ อย่างปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าสวมแมสสวมหน้ากากปากอนามัยนะครับ
หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดอันหยังก็อิดตอนโควิดเข้ามาเงินทองจนปอบ่มีจ่ายเงินทองจนปอบ่มีจ่ายหาหยังมากายกับโรคโควิด การงานจนปอบ่ได้ทำและเป็นเวรเป็นกรรมมาย้อนโรคโควิด หนี้สินและมาลุงตุงนังและการงานก็พังและเงินทองก็วิด
นะครับรักกันต้องห่างกัน
โอ้ยมาบอก
นะครับอย่าพยายามอยู่ใกล้กัน
นี่มันจะลอยมาบอกมันจะตายก็น้อง
นะครับ การสวมหน้ากากอนามัยการอยู่ห่างกัน
ไก่ตาไก่ตา
นะครับเกิน 1 เมตร
ตาที่ดังและก็
ป้องกันโควิดได้
เจ้านี่
100% นะครับ
ไปต่อยมาจะไปมาเจ้านาหาเป็นโรคเงินบิด โควิดบ่ปอเท่าใด หาก ตามันคงจ่ายที่หานักใจและพอโลกเงินวิท
ครับสำหรับการนำเสนอนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 ให้กับท่านผู้ชมในวันนี้ก็คงจะ จบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่อง
มุด
ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย
อิด อิดอะหยัง
เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ
โควิดเข้ามา เงินทองจนปอบ่มีจ่ายเงินทองจนปอบ่มีจ่ายหาหยังมากายกับโรคโควิด
เราก็จะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมใน ตอนที่ 2 ต่อ นะครับ สำหรับ
การงานจนปอบ่ได้ทำและเป็นเวรเป็นกรรมมาย้อนโรคโควิด
วันนี้ ก็คงจะจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
มีสินแล้วมาลงตุงนังและการงานก็พังและเงินทองก็วิด
พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เจ้านี้แล้วก็โตยมาพอเจ้านี้มันก็ม้อยมาพอมันจะตายก็นอย้อนโรคโควิด เที่ยวไป